สวัสดีครับ วันนี้ เก้าสิบห้า Autocar รีวิวรถเข้าใหม่ by โค้ชนุคนเดิมครับผม วันนี้เรามาพบกับเจ้า Civic FC หนึ่งพันแปด EL สองพันสิบแปด แดง Ferrari สปอร์ตมาเลย ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวไฉไลนะครับ คันนี้ได้ไมล์น้อยด้วยนะ ไมล์แค่ไม่กี่หมื่นโลนะครับผมล้อแม็กคู่ตัวนะครับ มีแต่งสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลัง diffuser หลังแบบสปอร์ตเพิ่มเติมมา อ่ะ เรามาดูกันเลย คันนี้โครงสร้าง A แน่นอนนะครับผม รถโครงสร้างสวยๆ อ่ะ ดูสักนิดนึง อ่า นี่ ตัวคีบมือจับ robot ยังอยู่นะครับผม อ่ะ ดูภายในกันเลย คันนี้เจ้าของค่อนข้างรักษานะครับ มีการแต่งเติมภายในเล็กน้อยนะฮะ เพื่อเน้นความเป็น Civic นะครับ มีความสปอร์ต กุญแจเป็นแบบ push start นะครับผม เป็น keyless go แล้วก็สามารถสตาร์ทจากรีโมทได้ด้วยนะครับผม แต่ขั้นตอนการสตาร์ทนั้น คุณต้องล็อกประตูไว้นะครับ แล้วก็กดแช่ตอนนี้มันจะสตาร์ท ฝาท้ายหลังสามารถเปิดจากรีโมทเป็นไฟฟ้า แต่ไม่ใช่อ้าไฟฟ้านะ ปลดไฟฟ้าเฉยๆ อ่ะ คันนี้มาดูมีอะไรบ้าง CarPlay มีนะครับผม เป็น CarPlay แล้วก็ touch screen ด้วยนะครับผม สามารถต่อจาก iPhone ได้ปึ๊บ อ่า มาละ เลือกเล่นเพลงได้นะครับผม Google Map ได้นะครับผม เริ่มต้นเส้นทาง มันก็จะขึ้นที่จอตรงนี้เลย เราไม่ต้องมานั่งถือโทรศัพท์ ดูข้างในเพิ่มเติม ไฟเก๋งส่องสว่าง โอเค เช็คให้เลย ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะครับผม คันนี้มีเบรกโฮด้วย อ่า มาดูเบรกโฮคืออะไร เวลาเราติดไฟแดงใช่ไหมครับ เนี่ย รถมันก็จะไม่วิ่งนะครับ พอเวลานั้นเราก็ออกคันเร่งได้เลย นี่คือเบรกโฮ อ่า ปลด ปลดกับใช้ ใช้กดแช่นะครับ กดทีเดียวไม่ได้ ต้องแช่นะครับผม มีลื่นไถลนะครับ cruise control มี ปรับระบบ Entertainment รับโทรศัพท์จากตรงนี้นะครับผม แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกของรถ เช่นช่วงเวลาการใช้รถไปเท่าไหร่ และระยะทางนู่นนี่ เหลือเวลาเท่าไหร่ต้องไปเข้าศูนย์ ดูข้อมูลจาก Intelligent ตรงนี้เลยนะครับผม ระบบแอร์เป็นดิจิตอลนะครับผม แสดงผลที่หน้าจอทัชสกรีนได้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้เลือกระบบที่นี่ได้เลย อ่า ล้ำมากนะครับผม มี Econ Mode ด้วย ก็คือประหยัดน้ำมัน รถก็จะวิ่งเอื่อยๆหน่อย ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์มีนะครับผม เปิดฝาท้ายจากตรงนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อ ปึ๊บ เบาะหลังเรียบร้อยนะครับ มี ไอโซฟิก อ่ะที่เมื่อกี้บอกค้างไว้เรื่องฝาท้ายนะครับผม กดแช่อ่ะมันก็จะปลด นี่หนึ่ง step นะมีกล้องมองหลังนะเวลาถอยแล้วก็อย่างนี้ก็ได้อ่าแต่นั่นคือเราต้องมีกุญแจอยู่ในมือนะ ด้านท้ายบรรจุสัมภาระได้พอสมควรนะครับถุงก๊อฟอะถุงก๊อฟลูกได้ โครงสร้างท้ายสวยนะครับตะเข็บสวยอ่านี่ diffuser หลังแบบสปอร์ตท่อคู่ยางมิชลิน ยางใหม่ๆใช้ได้อีกเป็นปีนะครับ มาโครงสร้างหลังซ้ายงดงามครับงดงาม ของสวยให้ดูแวบๆพอ <laughs> อ่ะประตูบานสุดท้ายครับผม อ่ะดู plate ไปด้วยเลย plate แนบสนิทนะครับหมุดไม่มีการแก้ไข งดงามครับถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับรถคันนี้ มาดูห้องเครื่องกันคันนี้เนี่ยมันเป็นแดงเดิมโรงงานแล้วรู้สึกจะเริ่มต้นที่ปีนี้นะถึงจะมีสีพิเศษตัวนี้นะครับผมฝากระโปรงเดิมๆนะครับมีบาร์โค้ดของเลขตัวถังอยู่ที่ฝากระโปรงนะฮะโครงสร้างเดิมๆฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับดังนั้นท่อนหน้าไม่เคยทำสีนะฮะสวยๆกันเลยอ่ะไปปิดฝากระโปรงแล้วก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ไม่ใช่ตั้งราคาก่อนสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่หาอยู่บอกเลยคันนี้ไม่แพงอย่างที่คิด หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนหมื่นต้นๆนะครับคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษได้แน่นอนครับประกันเครื่องเกียร์สองปีหรือ สองหมื่น โลประกันรถลากช่วยเหลือฉุกเฉินเรามีให้ทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับผมเรามีแบงค์ชั้นนำรองรับทุกแบงค์นะครับผมแล้วก็ยังมีส่งรถถึงหน้าบ้านคุณนะครับสำหรับยังไม่พอกับการดูวิดีโอรีวิวใน YouTube นะครับอยากดูเพิ่มเติม add ไลน์มาเลยนะครับผมเดี๋ยวมีน้องๆเซลล์นะครับผมวิดีโอคอลให้ดูเจาะลึกทุกจุดที่ท่านอยากดูนะครับช่องทางติดตามเราช่วยเชียร์ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดทุกอย่างที่มันกดได้นะครับผม TikTok เก้าห้า Autocar แฟนเพจ Facebook เก้าห้า Autocar แล้วก็ช่องทาง YouTube เก้าห้า Autocar Channel ส่วนช่องทางธรรมชาติ สื่อสารกับผมแบบธรรมชาติเร็วๆ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า โค้ชดุรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังสี่ทุ่มจะโทรนะปิดเสียงแล้ว <laughs> โทรได้ทั้งคืนครับรอเล่นครับวันนี้ลาไปก่อนครับ